สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่บรรยากาศวัดเทพากรค่ะช่วงกลางวัน วัดเทพากรตั้งอยู่ที่บ้านโนนฟักทอง ตำบลกุดยม อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิค่ะ ทุกคนคะ คลิปนี้นะคะเนยขออนุญาตเลยนะคะ มาสรุปเรื่องของการบริจาคไฟโซลาร์เซลล์นะคะ ให้กับทางวัดนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้ติดตามในทางเฟซเนาะเนยอยากจะให้ทุกคนดูคลิปต่อไปนี้ค่ะ ช่วงเวลากลางคืนนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ก็คือว่าเดี๋ยวเนยอ่ะอยากจะเอ่อเรียนเชิญทุกคนนะคะ ร่วมบริจาคนะคะโซลาร์เซลล์นะคะ เพื่อติดบริเวณหน้าวัด แล้วก็ทางเข้าไปยังศาลาการเปรียญนะคะของเรานะคะ ซึ่งทุกคนจะเห็นว่ามันมืดมากๆเลยนะคะเนาะเพื่อเป็นบุญเป็นงานนะคะก็จะได้เห็นแสงสว่างย่างกันแบบปลอดภัยเนาะค่ะเนาะค่ะโอเคค่ะ ตามนี้ค่ะ
เนยได้ทำการเปิดรับบริจาคทั้งหมด เจ็ด วันนะคะ โดยคลิปต่อไปเป็นคลิปสรุปค่ะทุกคนค่ะ
อ่ะโอเคขอบคุณค่ะ ค่ะทุกคนคะตอนนี้อยู่ในไลฟ์สดนะคะเนยจะมาชี้แจงในเรื่องของค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่ได้พี่เอ็มสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เอ็มตอนนี้นะคะเดี๋ยวเนยจะขออนุญาตชี้แจงเลยเพราะว่ามีห้าคนแล้วครับวันนี้เนยไปไวมาไวเนาะเพราะว่าตอนนี้ฝนตกแล้วนะคะฟ้าฝนน่ากลัวนะคะช่วงนี้อ่ะยอดบริจาคนะคะล่าสุดและสุดท้ายจบทุกสิ่งทุกอย่างนะคะตอนนี้เนยได้เอาสวัสดีค่ะพี่เอมตอนนี้เนยได้กดเงินออกมาหมดแล้วนะคะทุกคนเพราะว่าเนยอยากจะให้มันชัดเจนสวัสดีค่ะแม่เตยนะคะยอดบริจาคทั้งหมดนะคะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด บาทอีกครั้งหนึ่งนะคะ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะคะซึ่งทุกคนจะเห็นไลฟ์ก่อนหน้านี้ค่ะสวัสดีค่ะโอลิเวียทุกคนจะเห็นไลฟ์ก่อนหน้านี้นะคะที่เนยบอกว่ายอดที่เป็นจากหน้าแอปกสิกรของเนยนะคะคือมันจะขึ้นว่า สองหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด บาทใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยมีทางของคุณจุริพรนะคะได้เพิ่มยอดเข้ามาอีกนะคะหลังจากที่เนยได้สรุปยอดน้องแฟร์ thank you ค่ะได้สรุปยอดไปนะคะอีกแปดร้อยสามสิบ บาททั้งหมดอุ้ยขอบคุณมากค่ะตอนนี้สิบสามคนแล้วนะคะทั้งหมดจึงได้ทั้งหมดนะคะ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะคะอ่ะ
กิจกิจการที่ได้นำแสงสว่างหรือดวงตา นำสู่พุทธศาสนาไล่สิ่งมืดมิดในวัดวาอารามออกไกลทางคณะญาติโยมผู้มีจิตและศรัทธาจากต่างบ้านต่างเมืองได้นำมาสู่หมู่บ้านโนน ฟักทอง หรือวัดเทพากรที่ตำบลกุดยมอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ ขอน้อมรับเมตตาจิตจากพุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่นำเข้ามา คือแสงสว่างเกิดเหมือนกับดวงตรา ที่ไล่ความมืดมิดออกจากใจ ให้สิ่งดีๆเข้ามาในวัดวาอารามและหมู่บ้าน ต่อไปขอให้ พุทธบริษัททั้งหลายที่ ดูดูอยู่ในตอนนี้ คือมีคณะ หนุ่มสาวจาก ทั้งไทยและต่างประเทศที่ร่วม ทำบุญร่วมกันมาเป็น โซลาร์เซลล์หรือ ที่พระเรียกสั้นๆว่าดวงตาเอามาให้พระเวลากลางคืนมันมืดมิดจะได้มองเห็น ได้ส่ง ส่งแสงสว่าง แก่สาธุชนที่เดินทางผ่านไปผ่านมาก็ขออนุโมทนาทานกับพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ผู้ที่ร่วมใจทำบุญในครั้งนี้ ขอให้มีแต่ประสบความ โชคดีและปลอดภัย ตลอดทั้ง เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายอย่าให้มา เกี่ยวข้องกับ พุทธศาสนิกชนที่ร่วมทำบุญเหล่านี้ขอให้จง มีแต่ความสุขความเจริญ ให้มีด้วยอายุวันนะสุขภาละด้วยปฏิภาณธนสารสมบัตินั้นเถิด
สาธุ
หลังจากนั้นพวกเราก็ช่วยกันติดตั้งค่ะ ผู้นำหมู่บ้าน ชาวบ้าน ช่างไฟ
อีกฝั่งหนึ่งค่ะ
พวกเราใช้เงินทุกบาททุกสตางค์อย่างคุ้มค่าที่สุด นี่คือภาพบรรยากาศนะคะ เราใช้เวลาทั้งหมดสองวันค่ะทุกท่านค่ะในการติดตั้ง เราเน้นที่วัดนะคะ เราติดที่วัดเสร็จ ไฟที่เหลือเราก็เอาไปติดตามจุดต่างๆของหมู่บ้านค่ะ ไปเช็คความเรียบร้อยกันค่ะ
ทุกคนตอนนี้เนยมาเช็คไฟนะคะ เชิญเลยค่ะ เริ่มจากหลอดตรงข้ามวัดเลยนะคะ แล้วก็ทางเข้าวัดค่ะ อันนี้หนึ่งหลอดนะคะ อ้าวเลี้ยวเข้าไปเลย แต่ก่อนมันไม่มีนะคะ ทุกคน อย่างที่วิดีโอที่เนยได้ถ่ายเมื่อตอนนั้นน่ะ ทางเข้าหนึ่งนะคะ สว่างมากๆเลยนะคะสำหรับหลอด ยู เอฟ โอ นะคะ ตอนนี้เนยให้ สาวปิดไฟนะคะ ปิดไฟรถยนต์นะคะ อันนี้คือไฟจริงนะคะ นะคะ อ่าไปเรื่อยๆเลยค่ะ อ่า ก็ ของจริงจะสว่างกว่านี้นะคะ เนื่องจากเอ่อจะด้วยกล้องวิดีโอเนยเนาะนะคะ ก็จะส่วนมากก็จะรอบๆนะคะ ในส่วนของตัว ลานคอนกรีตเรา แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นศาลานะคะ มุมซ้าย แล้วก็หน้าศูนย์ เด็กของเราศูนย์เก่าเรา แล้วก็ไฟ ยู เอฟ โอ นะคะ ผ่านมาทางนี้ก็จะมี ยู เอฟ โอ อีกสองดวงนะคะ รอบศาลาการเปลี่ยนนะคะ อ่า รอบศาลาการเปลี่ยนเลยนะคะ อ่า เนยยังขอย้ำนะคะว่าของจริงจะสว่างกว่านี้นะคะ ของจริงสว่างกว่านี้ ตอนนี้เราได้เริ่มขับรถมาที่ทางไปห้องน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ห้องน้ำที่เวลาเอ่อ เอ่อคุณพ่อคุณแม่เขามาปฏิบัติธรรมนะคะ ก็ตอนกลางคืนก็แต่ก่อนไม่มีไฟ เออมีค่ะ แต่ว่าไม่ได้เปิดตอนนี้ก็ ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าแล้วนะคะ ประหยัดมากขึ้น อันนี้สว่างมากๆเลยนะคะ อ่า ข้างๆศาลาการเปลี่ยนนะคะ เราก็ติดรอบเลยนะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เป็นไฟเป็นไฟหน้ากุฏินะคะ ทั้งหมดมีสี่สี่กุฏินะคะ ก็ติดทั้งหมดเลยอ่ะอยู่ด้านหลังตรงนู้นนะคะ อีกที่หนึ่งแล้วก็ไฟดวงนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะโอเคเลยทีเดียวนะคะ เนยยังขอย้ำนะคะว่าของจริงสว่างกว่านี้นะคะ ของจริงสว่างกว่านี้ นะคะ ค่อนข้างแฮปปี้เลยทีเดียวนะคะ ขอบคุณทุกคนมากจริงๆค่ะ
สุดท้ายนี้เนยขออนุญาตเป็นตัวแทนของหมู่บ้าน ขอขอบพระคุณทุกท่านมากเลยนะคะ และหวังว่าทุกท่านจะมีกำลังใจในการสร้างความดีต่อไป รักนะคะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย